พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
ทีนี้มาถึงบทที่หก ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นกรณีที่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ เราจะได้เอามาประยุกต์ใช้ ก็คือเมื่อคริสเตียนที่โครินธ์อยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็เกิด มีคดีความขึ้นมา คำว่าคดีความหมายถึงว่ามีปัญหาเรื่องเงินทองนะเงินเงินทองทองนี่นะครับ ขัดแย้งกันนะอันนี้ไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับเพียงแต่บอกว่า มีลักษณะเหมือนกับการโกงกันเกิดขึ้นอาจจะเป็นการยืมเงิน สัญญาว่าจะคืนให้ก็เชื่อใจกันเสร็จแล้วในที่สุดก็ไม่คืนให้ แล้วก็ โกงเอาไปเฉยๆเลยนะครับ มันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมานะครับเป็นเอ่อเหมือนกับ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากเรื่องเงินทองโอ้นี้คิดว่าเป็นเรื่องราวที่ เกิดมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่คริสตจักรยุคอาจารย์เปาโลมาจนถึงเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ยังมีเรื่องเงินเงินทองทอง ยืมเงินกันนะและไม่คืนนะครับบางทีมีสัญญาด้วยนะครับแล้วไม่คืนกันก็เป็นเรื่องเป็นราวกัน นะ ก็เปาโลก็เลยแนะนำเพราะว่า ปัญหาของเขาคือว่าพอเขามีเรื่องกันเนี่ย เขาก็คริสตจักรก็ไม่ได้จัดการอะไร นะคริสตจักรก็ไม่ได้จัดการอะไร ว่าจะจะเอาทั้งสองฝ่ายเนี่ยมามาคุยมา สอบสวนอะไรต่างๆแล้วก็ตัดสินว่าจะจบแบบไหนนะ ผู้นำก็ อาจจะไม่มีประสบการณ์หรือไม่รู้จะจัดการอย่างไรนะครับแล้วก็ถือว่านี่อาจจะเป็นเรื่องสมบัตินอกกายเป็นเรื่องทรัพย์สินฝ่ายโลกนี้ เราไม่ยุ่งดีกว่าเราเอาแต่เรื่องฝ่ายวิญญาณอย่างเดียวนะดูแลแต่ฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายวัตถุฝ่ายไอ้เงินทองเนี่ยมีเรื่องกันคุณก็ไปแก้ปัญหาเองนะครับ ตอนคุณยืมกัน ไม่ได้เห็นมาบอกผู้นำคริสตจักรเมื่อคุณมีเรื่องกันคุณก็ไปแก้ปัญหากันเอาเองเราไม่เราไม่รับผิดชอบเราไม่สนใจเรื่องเหล่านี้คุณสร้างปัญหาคุณก็ไปแก้กันเอง ถ้าปัดแบบนี้นะครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ ก็คือสมาชิกก็ต้องเอาเรื่องนี้นะครับคนที่ถูกโกงเนี่ยเขาก็ต้องไปฟ้องศาล นะเขาไปฟ้องศาลเมื่อคริสตจักรไม่จัดการ เขาก็รู้สึกไม่ได้ความเป็นธรรมก็ถูกโกงเนี่ยทำไง เขาก็ไปฟ้องศาล ฟ้องศาลปุ๊บ เอาละสินะ ศาลก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายไป ให้การนะครับต่อศาล อันนี้นะครับเปาโลรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ พี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรเนี่ย ต้องไปว่าความกันที่ศาล ต่อหน้าผู้พิพากษาที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้า จะมาพิพากษา นะ พี่น้องคริสเตียนที่อยู่ในคริสตจักรอันเนี้ย อาจารย์เปาโลรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องแล้วนะครับก็เลยเขียน ในบทที่หกเนี่ยบอกว่าผู้ใดในพวกท่านเป็นความกันท่านกล้าที่จะไปว่าความกันต่อหน้าคนอธรรม และไม่ไปว่าความกันต่อหน้าธรรมิกชนหรือ ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็บ่งบอกแล้วว่าถ้ามีเรื่องกันเนี่ยคริสตจักร ควรที่จะจัดการนะภายในคริสตจักรหาข้อยุตินะที่เป็นธรรม ให้เกิดขึ้นไม่ใช่ให้สมาชิกต้องไปพึ่งพา ข้างนอกที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะต้องมาตัดสินความ ทำไมเปาโลจึงจึงให้เหตุผลแบบนี้ว่าคริสตจักรควรจะจัดการ เพราะเปาโลบอกว่าในข้อสองบอกว่าท่านไม่รู้หรือว่าธรรมิกชนจะพิพากษาโลก หลายคนที่เป็นคริสเตียนไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆว่าอ๋อ ธรรมิกชนพวกเราเนี่ยที่เป็นธรรมิกชน ธรรมิกชนคือใครคือทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าและได้รับความชอบธรรมจากพระเจ้าเป็นของประทานเนี่ย พระคัมภีร์เรียกว่าธรรมิกชน ชนผู้ชอบธรรม ของพระเจ้า นะ พวกเราเนี่ยครับถ้าภาษา ทางศาสนศาสตร์เขาเรียกว่าเซนต์นะครับ เซนต์จอห์นเซนต์พอลเซนต์ปีเตอร์เซนต์แอนดรูว์เซนต์แมทธิวนะครับ พวกเราเชื่อพระเยซูก็เป็นเซนต์และตามด้วยชื่อของเรา นี่เป็นตำแหน่งที่มีเกียรตินะแล้วพระคัมภีร์ก็บอกชัดเจนนะครับ ว่าผู้ชอบธรรมเนี่ยจะได้รับเกียรติจากพระเจ้า ที่จะพิพากษา คนในโลกนี้ จะพิพากษาเมื่อไหร่ เมื่อพระเยซูเสด็จมาปกครอง โลกนี้ ธรรมิกชนจะครอง ร่วมกับพระเยซู แล้วในการปกครองร่วมกับพระเยซูเนี่ย สิ่งหนึ่ง ที่เราจะทำนะครับ ในนามของพระเยซูเนี่ย คือการพิพากษาตัดสินคดีต่างๆ ตัดสินโลกนี้ ตัดสินคนที่ไม่เชื่อในพระเยซู ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับข้อห้าถึงข้อเก้าบอกว่า ให้ธรรมิกชนลิงโลดในชายเกียรติ ให้เขาร้องเพลงด้วยความชื่นบานบนที่นอนของเขา ให้การสดุดีอย่างสูงแด่พระเจ้าอยู่ในลำคอของเขา และให้ดาบสองคมอยู่ในมือของเขา ดาบสองคมพระวจนะของพระเจ้าคมยิ่งกว่าดาบสองคม นะ เอ่อแล้วก็ เพื่อทำการแก้แค้นบรรดาประชาชาติและทำการลงโทษชนชาติทั้งหลายเห็นไหมครับพิพากษาลงโทษ ใครเป็นคนดำเนินการธรรมิกชน ธรรมิกชนนะครับดำเนินการ เพื่อเอาตรวนล่ามบรรดาพระราชาของเขา และเอาเครื่องเหล็กจำจองล่ามบรรดาเจ้านายของเขา และในข้อเก้าตอนท้ายบอกนี่เป็นเกียรติแก่บรรดาธรรมิกชนของพระองค์ นะเพราะฉะนั้น ที่เปาโลกล่าวไว้ ก็เป็นจริงนะครับเปาโลได้รับการสำแดงแล้วก็ในสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็ระบุชัดเจนนะ แล้วก็อีกตอนหนึ่งก็คือวิวรณ์นะครับวิวรณ์บทที่สองข้อยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พระเยซูตรัสว่าผู้ใดมีชัยชนะและดำรงรักษากิจการของเราไว้จนถึงที่สุด เราจะให้ผู้นั้นมีอำนาจครอบครองบรรดาประชาชาติ และผู้นั้นจะบังคับบัญชาคนทั้งหลายด้วยกระบองเหล็ก เหมือนกับเมื่อหม้อดินของช่างหม้อที่แตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยง ตามที่เราได้รับอำนาจจากพระบิดาของเรา เพราะฉะนั้นพระเยซูจะมอบอำนาจแก่ธรรมิกชน นะแก่พวกเราทั้งหลาย เพื่อให้เราได้ทำการในพระนามของพระองค์ด้วยสิทธิอำนาจของพระองค์ตัดสินบรรดาประชาชาติลงโทษบรรดาประชาชาตินะครับใช้สิทธิอำนาจบังคับบัญชานะด้วยกระบองเหล็ก ก็คือ ในยุคพันปีพระเยซูจะปกครองด้วยหลักการของพระคัมภีร์นะครับ และเราซึ่งเป็นธรรมิกชนก็จะพิพากษาตัดสินคดีต่างๆโดยใช้พระวจนะของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเป็นหลัก นะอันนี้คือคือเกียรติที่เราได้รับนะครับจาก พระเยซูคริสต์เจ้านะ ถ้าเราไม่รู้ ก็ให้เรารู้นะครับจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้เปาโลได้รับการสำแดงแล้วก็เลยบอกกับคริสตจักรโครินธ์บอกว่าท่านไม่รู้หรือว่าอนาคตของพวกท่านเนี่ยจะต้องพิพากษาโลกนี้ นะนี่คือแผนการของพระเจ้านะที่ให้ไว้กับท่าน เพื่อท่านจะได้รับเกียรติและทำหน้าที่ ร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้าในการจัดการกับบรรดาประชาชาติต่างๆ ที่อยู่ในโลกนี้นะครับ และก็ด้วยเหตุนี้นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเปาโลจึงบอกว่าพวกเขาเนี่ยควรที่จะตัดสินคดี ในคริสตจักรนะเขาบอกว่า ถ้าพวกท่านจะพิพากษาโลก ท่านไม่มีสมรรถภาพจะพิพากษาตัดสินเรื่องมโนสาเร่หรือ คำว่าเรื่องมโนสาเร่ก็คือเรื่องไม่ได้ใหญ่โตอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องเอ่อทะเลาะกันขัดแย้งกันเรื่องเงินการยืมเงินต่างๆแต่อนาคตของพวกเราต้องไปพิพากษาตัดสิน ผู้ครอบครองของโลกนะครับผู้มีตำแหน่งสูงต่างๆเหล่านี้โอ้เราต้องทำงานใหญ่นะร่วมกับพระเยซูตัดสินคดีผู้ที่มีตำแหน่งสูงมากมาย เป็นเรื่องใหญ่โตเป็นเรื่องระดับประเทศระดับชุมชนระดับระหว่างประเทศแต่นี่ระหว่างบุคคล เปาโลบอกมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับ งานที่เราจะต้องทำในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันโอ้โหสโคปใหญ่มากและขนาดเล็กน้อยแบบนี้เรายังไม่มีความสามารถที่จะทำได้เลยหรือแล้วเราจะไปทำงานใหญ่ แบบนั้นได้อย่างไรนะอันนี้คือ คือเหตุผลที่เปาโลรู้สึก ผิดหวังแล้วก็คิดว่าคริสตจักรโครินธ์เนี่ยน่าจะจัดการได้ เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะต้องออกไปสู่ ภายนอกไปให้คนภายนอกโบสถ์ตัดสินไปสู่ข้างนอกนะที่จะพิพากษาข้างในน่าจะตัดสินได้นะก็บอกว่า เออ ท่านไม่รู้หรือว่าในข้อสามนะเราจะต้องพิพากษาพวกทูตสวรรค์โอ้นี่หนักเข้าไปอีกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่พิพากษาบรรดาประชาชาติเท่านั้นแต่ว่าพิพากษาพวกทูตสวรรค์ด้วย คือทูตสวรรค์ที่กบฏต่อพระเจ้านะทูตสวรรค์ที่ต่อสู้นะและเป็นล่อลวงคนมากมายพวกนี้ก็จะถูกพิพากษานะแล้วพระเยซูก็จะมอบสิทธิอำนาจให้กับธรรมิกชนที่จะพิพากษาตัดสินทูตสวรรค์โอ้เป็นงานที่มีเกียรติและเป็นงานที่ใหญ่มากเลยนะเพราะฉะนั้น เมื่อเรามี assignment หรือมีงานใหญ่รออยู่ข้างหน้าเนี่ย เปาโลจึงบอกว่าถ้าเช่นนั้นจะยิ่งเป็นการสมควรสักเท่าใดที่เราจะพิพากษาตัดสินความเรื่องของชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นการที่เรา อ่านพระคำพระเจ้าศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างถ่องแท้และก็จดจำพระคำของพระเจ้าเนี่ย เราจะมีหลัก ในการวินิจฉัยผิดชอบชั่วดีตามมาตรฐานความชอบธรรมของพระเจ้า ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับการดำเนินชีวิตของเราในโลกนี้ในปัจจุบันนี้เท่านั้น แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าความจริงแห่งพระคำพระเจ้ามาตรฐานของพระเจ้าเนี่ยยังเป็นประโยชน์ในหลังจากโลกนี้ด้วยนะครับเพราะ ในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าบอกพระวจนะของพระเจ้าปักแน่นในสวรรค์เป็นนิจ เพราะฉะนั้นหลักการในความจริงในพระคำของพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลง จะใช้ได้ตลอดไปเพราะพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นความจริงของพระเจ้าก็ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วหลักความจริงในพระคำพระเจ้าจะเอามาใช้อีกในการพิพากษา ในยุค หนึ่งพัน ปีเพราะฉะนั้นการรู้พระคำพระเจ้าเนี่ยโอ้โหมีประโยชน์และใช้ได้ยาวนานมากคุ้มค่าทีเดียวผมเคยเป็นนักเรียนนะครับผมเคยเป็นนักศึกษาโอ้โหตอนก่อนจะสอบเนี่ยท่องแล้วท่องอีกท่องแล้วท่องอีกฝึกทำทำเลขทำเอ่อพิชคณิตทำอะไรต่อมีอะไรนะครับท่องสูตรคูณท่องอะไรต่อมีอะไร เพื่อจะสอบให้ได้คะแนน นะ ถามว่าตอนนี้จำได้ไหมลืมหมดแล้วคืนอาจารย์เกลี้ยงไม่มีเหลือเลยนะ ไม่ได้ใช้อีกลืมไปหมดนะ แต่ก่อนก็ หลายคนก็อุตส่าห์เรียนภาษาต่างประเทศเรียนภาษานั้นเรียนภาษานี้ตอนเรียนก็โอ้โหท่อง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 เพื่อให้จำได้ พอจบมาปุ๊บไม่ได้ใช้เลยคืนอาจารย์ไปหมดนะครับ ความพยายามทั้งหลายมันก็ศูนย์เหมือนกับศูนย์เปล่าไปเลย แต่การเรียนรู้พระคำพระเจ้าเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และมันจะมีประโยชน์ตลอดไปเพราะฉะนั้นจึงอยากหนุนใจเราให้สนใจความจริงในพระวจนะของพระเจ้านะครับเพราะว่าเราจะได้ใช้เป็นประโยชน์และใช้เมื่อเพื่อจะต้องพิพากษาตัดสินในอนาคต ข้างหน้านะครับอันนี้สำคัญมาก แล้วในการตัดสินเนี่ยอาจารย์เปาโลก็แนะนำไปนะครับอาจจะ ให้ข้อคิดหรือเหมือนกับตำหนิไปในตัวนะครับบอกว่าเมื่อพวกท่านเป็นความกันในเรื่องชีวิตนี้ ท่านจะตั้งคนที่คริสตจักรนับถือน้อยที่สุดให้ตัดสินหรือ ไม่ใช่แน่นอนนะ ต้องตั้งใครคือต้องตั้งผู้ผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะคณะศิษยาภิบาลคณะผู้ปกครองที่เป็นที่ยอมรับนับถือของคริสตจักร คนเหล่านี้แหละ ที่จะต้องมาจัดการนะครับ สอบสวนฟังความทั้งสองฝ่ายและก็ พินิจพิจารณาวิเคราะห์และใช้หลักการความจริงในพระคำของพระเจ้าพิพากษาตัดสิน สิ่งนี้ควรจะจบในคริสตจักรนะเรามีหลักของพระคัมภีร์เรามีหลักความจริงในพระวจนะของพระเจ้านะครับ แล้วก็ไม่ควรจะไปตั้งผู้เชื่อใหม่มาเป็นผู้พิพากษาตัดสินนะ คดีความของ ธรรมิกชนในคริสตจักรนะ ขนาดผู้เชื่อใหม่เรายังไม่ตั้งมาเป็นผู้ พิพากษาหรือผู้ตัดสินพิจารณาความ อันนี้ แย่กว่านั้นนะครับคือไปเอาคนไม่เชื่อพระเจ้ามาตัดสิน ไม่ใช่ผู้เชื่อใหม่ด้วยไม่ใช่ผู้เชื่อเลยนะครับนะเป็นผู้ที่ไม่เชื่อ อันนี้คือ เอ่อเป็นอะไรที่ มันไม่ถูกต้องเลยนะครับ เปาโลบอกข้าพเจ้าพูดอย่างนี้เพื่อให้ท่านละอายใจ ในพวกท่านในไม่มีสักคนหนึ่งหรือที่มีสติปัญญาสามารถชำระความระหว่างพี่น้อง แต่พี่น้องกับพี่น้องต้องไปว่าความกันต่อหน้าคนที่ไม่มีความเชื่ออย่างนั้นหรืออันนี้เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่า น่าน่าอายอ่ะน่าอายนะครับ เอ่อ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็ฟังแล้วรู้สึก อายจริงๆนะครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นระหว่างคริสเตียนสมาชิกนะในคริสตจักรเกิดขึ้นในผู้นำระดับสูงเลยนะครับ ระดับสูงขององค์กรขององค์การระดับประเทศเลยนะครับ ทะเลาะกันมีเรื่องกัน แล้วก็ไปฟ้อง ที่ศาลนะครับเอาเรื่องกันโอ้โหเต็มที่นะครับฟ้องเรียกว่า วุ่นวายไปหมดเลยนะครับ ทั้งคู่เป็นคริสเตียนทั้งคู่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าทั้งสองฝ่ายเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณเป็นผู้ที่เทศนาสั่งสอน แต่ปรากฏว่าต้องไป ขึ้นศาล เกิดอะไรขึ้นครับ โดนผู้พิพากษานะครับว่าทั้งสองฝ่าย พวกคุณมีพระคัมภีร์คือผู้พิพากษา หลายคนก็รู้พระคัมภีร์นะครับเขาก็อ่านพระคัมภีร์เพราะว่า หลักการของ การพิพากษานะครับกฎหมายต่างๆเนี่ยมาจากพระคัมภีร์เนี่ยเยอะเหมือนกันเลยนะครับพระคัมภีร์เนี่ยเป็นพื้นฐานของ การเขียนกฎหมายต่างๆนะครับและกฎหมายไทยเนี่ยก็เอามาจากตะวันตก กฎหมายตะวันตกก็เอามาจากพระคัมภีร์แล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นผู้พิพากษาหลายคนก็รู้พระคัมภีร์ ก็ยังชี้บอกเลยว่าอ้าวในพระคัมภีร์บอกว่าพวกคุณต้องไปว่าความกันเองไม่ใช่หรือทำไมต้องมาเป็นโอ้ว่านะทั้งสองฝ่าย ผู้นำคริสตจักรนี่โอ้โหเรียกว่าแทบจะแทรกแผ่นดินหนีนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะที่ผู้พิพากษาว่านั้นถูกต้องตามพระคัมภีร์เป๊ะเลยนะพวกคุณไม่มีปัญญาเลยหรือที่จะ ตัดสินกันเองและคุณต้องมาทำแบบนี้นะอะไรต่างๆแต่ผู้พิพากษาก็ต้องพิพากษาไปตามหน้าที่แต่ก็รู้ว่าพระคัมภีร์ว่าอย่างไร นี่แหละครับมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นรอยด่างพร้อย ของวงการคริสเตียนซึ่งไม่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ เรื่องราวความขัดแย้งความ เอ่อเนี่ยไม่ลงรอยต่างๆคริสตจักรควรจะจัดการได้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า อย่างที่บอกเปาโลบอกเราถูกเตรียมไว้พิพากษาโลกนี้พิพากษา เอ่อพวกตำแหน่งนายกตำแหน่งสูงสูงตำแหน่งการเมืองเราต้องไปพิพากษาแม้กระทั่งทูตสวรรค์เราก็ต้องไปพิพากษา แล้วอันนี้เรื่องมโนสาเล่เนี่ยเราไม่มีปัญญาที่จะพิพากษาฟังแล้วมันรู้สึกอืม ตกระดับมากจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ น่าคิด นะเป็นอะไรที่น่าคิด ผมคิดว่าคริสตจักรต้องพัฒนา ต้อง ปรับปรุงนะครับในเรื่องของ การดูแล ในท่ามกลางสมาชิกนะที่จะต้องมีการยุตินะ ความขัดแย้งอะไรต่างๆเหล่านี้ให้ได้นะแล้วก็ให้คริสตจักรได้ อยู่ในกรอบในแนวทางในพระวจนะของพระเจ้า ถ้าใครไม่ยอมรับไม่ยอมเชื่อฟัง ก็ต้องตัดเขาถือว่าเขาไม่ใช่เป็นสมาชิกของคริสตจักรถ้าก็จะฟ้องร้องเป็นที่ศาล นั่นก็คือไม่ได้อยู่ในบริบทนี้แล้ว นึกออกไหมครับ ในบริบทนี้หมายถึงว่าถ้าเมื่อเป็นสมาชิกแล้วขัดแย้งกันก็ต้องยอมรับคำตัดสิน ของ ผู้นำคริสตจักรที่ได้กำหนดและตัดสินและมีหลักของพระคำของพระเจ้ากำหนดไว้ด้วยนะครับถ้าแบบนี้มันก็จะเป็นอะไรที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะแล้วก็ไม่ต้องเอาเรื่อง คริสเตียนทะเลาะกัน ขัดแย้งกันนะ ไปว่าความกันข้างนอกแล้วก็ทำให้พระนามของพระเจ้าเสื่อมเสียพระเจ้าไม่ได้รับเกียรติอ้าวคริสเตียนนะ เราบอกเราคืนดีกัน เราประกาศ ข่าวประเสริฐพันธกิจแห่งการคืนดีกัน แล้วในคริสตจักรก็ทะเลาะกันและไม่สามารถคืนดีกันได้ไม่สามารถหาข้อสรุปได้แล้วเราจะไปประกาศไอ้พันธกิจแห่งการคืนดี มันก็จะทำให้เสียความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่เราจะต้องพิจารณาให้ดีนะครับ โอเค เวลาก็หมดลงนะครับ ก็ต้องยกยอดไปเป็น วันจันทร์หน้านะครับจะมาพูดต่อนะครับในเรื่องในเรื่องนี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อชี้เราได้เห็นนะว่า มันเป็น อะไรที่เราควรจะมีแนวทางตามที่เปาโลได้วางเอาไว้แล้วคริสตจักรก็จะอยู่อย่างสงบสุขนะครับแล้วก็เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นก็จบลงภายในคริสตจักรได้
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล